ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่30ตุลาคม2566นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาคุยกัน ก่อนหวยลาวพัฒนาออกหรือว่าสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมันมีอยู่13สำนักนะครับเนาะ13สำนักดังนะครับ พ่อแต้มพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากอาจารย์เซียนนาดีนะครับ วันจันทร์ที่30ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะตุลาคม2566ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ บนล่างวิ่งรูด2กับ4เน้นที่2เนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมานำกันว่าอาจารย์จับคู่มี2 4นะครับ จับคู่ก็มี2 3 2 4 4 3 4 5ครับตัวกันนะครับเด้อ29นะครับเนาะ ครับเน้น2 3 2 4นะครับก็ถือว่าบอหลายหางนะครับเนาะ ของอาจารย์เซียนนาดี นะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไม่ได้ครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ชัดเจนนะครับเนาะปู่โคราชวันจันทร์ที่30ตุลาคม2566ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับบน วิ่งรูด3ตัวเดียวนะครับ จับคู่3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6นะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่บติด3เฮามักเข้าเก่าได้ครับเด้อ4 4 4 5 4 6นะครับเนาะ ครับอันนี้ ก็อย่าลืมนะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับส่วนล่างครับล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวนะครับ ครับมี30 20 10 60 61 62นะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้บนออกล่างนะครับเด้อปู่โคราชนี่12เข้าตรงๆนะครับเนาะแต่ว่าปู่ให้มาบน ไปลงล่างนะครับวันนี้ก็พิจารณาเมื่อเอาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ขอให้เขาปังๆอีกงวดนี้นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ศรีสะเกษนะครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้ม บ่ได้เอามาลงเพิ่นอาจารย์เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้กับมาแล้วครับนี่บนล่างนะครับ0กับ4ครับจับคู่ก็มี41 48 42 02 04 08 06ครับตัวกันนะครับอย่าลืมเด้อครับ44ครับส่วนเลข3ตัวก็2 4 1 2 4 8นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ41 48 02 04ครับส่วนเหลือ42 08 06นะครับเนาะ ครับมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับรู้สึกว่า ระหว่าง 4เนี่ยนะครับที่พ่อแต้มอ่านมา2 3อาจารย์จะส้นกันอยู่4นะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์ศรีสะเกษเนาะครับเนาะครับงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพร เข้าเนาะครับเนาะ ครับ FC ก็ได้โชคๆมันๆกัน ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง นะครับงวดนี้เลข3ตัวอาจารย์บ่ให้มาเลยบ่เข้า นะครับ ครับงวดนี้ให้มาครับบนวิ่งรูด8กับ9นะครับ จับคู่70 71 80 81 90 91ตัวกันนะครับเนาะ92 82ครับเน้นที่80 81 90 91นะครับ เอาส่วนล่างนะครับเนาะล่างวิ่งรูด7 6กับ7ครับจับคู่52 53 62 63 72 73กัน74นะครับเน้น62 63 72 73นะครับเอางวดนี้ก็ขอให้เขาเล่น นะครับเนาะ ครับก็คือโปรแกรมบอกกันละกันเนาะมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับโปรแกรมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07นานปู07งวดนี้ปูให้มาเนาะครับเนาะบนวิ่งรูด8ตัวเดียวนะครับ จับคู่80 81 82 70 71 72ครับเลขซุ้มนี้ส้นกับเซียน เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นให้มา8กับ9ส้นกันที่8แต่ว่า4ปูให้มาล่าง4นี่ก็ส้นกันหลายอาจารย์นะครับเด้อ ครับงวดนี้ปูให้มากก็จับคู่ก็มี40 41 42 50 51 52ครับก็เน้นที่40 41 42เนาะครับเนาะส่วนตัวกันนะครับเด้องวดที่ผ่านมาเข้าตัวกันเนาะครับเนาะ ครับกัน4400นะครับ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เม่ง นะครับ ครับอาจารย์มาบนล่างวิ่งรูด3ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าเลขในตารางของอาจารย์ก็มี2 6 3 7นะครับเนาะ ครับส่วนอาจารย์จับคู่ไม่ก็มี2 6 2 3 2 7 6 3 6 7 3 7กัน93นะครับ ครับส่วนเลข3ตัวก็6 3 7 9 3 7 3 2 6ครับอาจารย์เพิ่นเน้นใน2หางนะครับเนาะ2 6 3 7ครับส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักได้เฮากล่าวเนาะ FC เนาะ ครับเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เม่งเนาะครับเนาะ ครับขอให้เข้าแตกอีกงวดนี้เนาะครับเนาะ
มาพูดมันเขาบ้านเฮา
ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม
เขาที่เขาก็แก้ไปบ้านเนี่ย
ไปต่อครับผม
แสดงว่า เขาใหญ่แล้ว
ไปต่อที่ปู่สมหวังเนาะครับเนาะ
ได้เมียเขา
ครับปู่สมหวังเลขติดบนล่างนะครับเด้อ0 1 4 6 7 8 โอ้6
ข้าวมันตายแล้ว
7 9เตรียมกระตาไล่
มัน แล้ว มัน
<laughs> ครับส่วนจับคู่ก็มี 1 0
อายุหลายเนาะตอนนี้มันเขาสามรถ
4 0 0 7 0 9 7 0 9 0ครับ 07 7 0 0 9 9 0 จะกลับกันเนาะครับเนาะ
โคก อืม พอมูเขานั่งเขา
นู่นนี่นั่น
ครับแต่ว่างวดนี้ปูให้มาตัวกันนะครับกันเบิ้ลกันเป่า0 0 1 1 6 6 7 7นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็9 0 7 7
บอกสมไหว
บัก
0 9 9 7 0นะครับเนาะแล้วก็ 0 7
ที่ลุงน้อย กูเห็นเขาไปโรงเรียนนำกัน
มีลุงแม่
9 ครับส่วนเลข4ตัวก็2907นะครับวิ่งรูด0กับ7นะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ก็ขอให้แตก เนาะครับเนาะ
นี่กูเก็บหัวมัน
ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสมหวังนะครับเนาะ
กูนี่ที่
ครับเอาแคปหน้าจอครับผม
หาที่ แล้ว
ไปต่อครับผม
ผมพันให้ว่าอย่าง
เขาก็คือเฮาล่ะลูกอยากไป
ไปต่อที่พ่อแหล่โอ้พ่อแหล่ในงวดที่3ที่4แล้วนะครับเด้อพ่อแหล่นอนหน้านี่ นะครับงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่งรูด2กับ6เน้นที่2นะครับเนาะ ครับจับคู่ก็มี2 2 3 2 4 2 2 6 3 6 4 6นะครับ ครับเน้นให้ที่4 2กับ2 6นะครับเนาะ ครับ เอาตัวที่บนเน้นเฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อของพ่อแหล่นอนหน้าเนาะครับเนาะ ครับคอยแตกบนแตกล่างอีกงวดนี้ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่เนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม
ทราบว่ากิจใจว่านี่
ไปต่อที่ปู่ 578 ปู่578งวดที่ผ่านมากับเข้าตัวกันนะครับเด้อ22ครับงวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด4กับ5เนาะครับเนาะ41
บ่แม่นหมายถึง
40 51 50กัน00 33 99เนาะครับเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม
ใช่ตัวสมอสมอแล้ว
ไปต่อที่เซียนหนองคายนะครับเซียนหนองคายก็หลุดมาหลายงวดเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็บนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3เนาะครับเนาะ ครับจับคู่กันก็มี46 47 48 36 37 38 26 27 28เนาะครับเนาะเน้นที่46 47 36 37ครับส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอาเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลนะครับ เซียนป่าตาลงวดนี้ให้มาครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่4โอ้ย ครับนี่คือของเซียนป่าตาลเน้น4เนาะครับเนาะ แต่ว่า4นี่เน้นมากโอไลอาจารย์นะครับเด้อ4นี่ ครับ วันนี้เซียนป่าตาลกับ33 34 35 43 44 45ครับ34 43ตัวกลับกันเนาะครับเนาะ ครับส่วนติด4ก็ยังมีอีกหลายตัวเนาะ FC เนาะเพราะว่าเซียนป่าตาลเพิ่นเน้นให้ที่4นะครับแต่เพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นคือ34ตัวเดียวนะครับ เอาขอให้เข้าเด้องวดนี้เซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลาย เซียนป่าตาลครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง ครับหนุ่มสวนยางกับ2กับ4พี่น้อง ครับหนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งลูด2กับ4เน้นที่4อีกแล้ว นะครับ4นี่จะมาแห้งนะครับ จับคู่3 2 4 2 5 2 3 4 4 4 5 4เน้น4 2 4 4เนาะครับเนาะ ครับกับบนเนี่ยได้ครับเด้อ เพราะว่าวันศุกร์ที่ผ่านมากับเป่า นะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ถือว่าวันจันทร์ กับบนเนี่ยอาจสิเป่าอีกก็ได้เนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด3กับ8นะครับเนาะพ่อแต้มก็เน้นที่3นะครับเนาะแต่ว่า8ก็ เน้นไปนำอยู่นะครับเนาะ ครับก็มี5 6 5 7 5 8 4 6 4 7 4 8 3 6 3 7 3 8ครับพ่อแต้มก็เน้นกับคือติด8กับติด3นะครับเนาะ5 8 4 8 3 6 3 7ส่วน38พ่อแต้มบ่เน้นให้มันก็บ่เคยมานำกันนะครับ ครับส่วนตัวกันก็มี3 3 4 4นะครับเนาะกันไว้ เตือมันเบิ่นมันเป่าเนาะครับเนาะ ครับเอาถ้าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เขาเลยเนาะครับเนาะ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน นะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับทั้งหมดทั้งมวลก็13สำนักเนาะครับเนาะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีตาโศกตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม